สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ พี่ๆจ๋างวดประจำวันที่ 9 สิงหาคม 2566 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลกันก่อนเนาะพี่ๆจ๋าค่อยดู แนวทางตัวใหม่นะคะ แป๊บหนึ่งนะ มา ดูผลที่ออกนะคะ ผลที่ออก 6 ตัวนะคะ ก็คือ 5 3 7 1 3 5 แอดสรุปทั้ง 6 ตัวนะคะ 4 ตัว 3 ตัวบนเราเหมือนกัน แต่ล่างแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันเนาะ บางที่เอา 6 ตัว บางที่ 5 ตัว บางที่ 4 ตัวนะคะ แอดจะสรุปแค่ 6 ตัวกับ 4 ตัวนะคะ พี่ๆจ๋า มาดูกัน มาดูผลนะคะ ซึ่งแอดให้เด่นไปที่ 179 วิ่งรูดที่ 1 นะคะ ล่างของ 6 ตัวก็คือ 53 นะคะ แอดหลุดไป ล่างของ 4 ตัวก็คือ 71 นะคะ เด่นที่ 1 มา เด่นที่ 7 มา แอดให้วิ่งรูดที่ 1 นะคะ มาล่างของ 4 ตัวนะคะ ตัวที่แอดเน้นด้วยเนาะ แต่เป็นตัวกลับนะคะ ส่วนบน 135 นะคะ 1 มาหลักร้อยนะคะ พี่ๆจ๋า ส่วน 9 นี้แอดหลุดไป นะคะ ในกลุ่ม เม็ดเดียวก็มาใน 1771 นะคะ พี่ๆจ๋า เม็ดเดียวมา 71 ตรงๆเลยนะคะสำหรับเม็ดเดียวในกลุ่มนะคะ ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าเข้ากลุ่มฟรีเนาะทักทายได้เลยนะคะ ในกลุ่มของเราจะมีหลากหลายแนวทางให้เลือกนะ ถ้าชอบนะคะสายหุ้นด้วยสายวิ่งสายรูดนะคะ ไปตามกันต่อนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับในสูตรเม็ดเดียวนะคะ หรือว่าพี่ๆชื่นชอบชุดที่เป็นตารางนะคะ ตามชุดที่เป็นตารางเนาะแต่ละคนแต่ละท่านก็ชอบต่างสูตรกันออกไปนะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้น หรือว่าจะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันดู ค่อยตามแอดนะคะพี่ๆจ๋า มาดูตัวเด่นกันนะคะ วันนี้ในรอบนี้นะคะ เด่นนะคะวิ่งรูด เด่นวิ่งรูดนะคะ เด่นของแอดในวันนี้นะคะแอดให้เด่นไปที่8 6ระหว่าง0กับ2นี่เนาะพี่น้องจ๋า0กับ2อ่ะ เด่นที่8 6 0นะคะ แอดจะวิ่งรูดที่8นะคะพี่ๆจ๋าวิ่งรูดที่8เนาะเดี๋ยวค่อยไปตามต่อกันอีกทีใน ชุด ที่เป็นตารางเนาะพี่ๆจ๋ามาดูสูตรนี้กันก่อนแล้วกัน สำหรับ8นะคะให้รูดที่8ก็จะมี80นะคะ81 82 83 84 85 86 87 88แล้วก็89นะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะ เผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันเด้อพี่ๆจ๋าแอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางนะคะไม่รู้ล่วงหน้านะคะว่าจะมาตัวไหน คำนวณไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นเด้อ มาดูกันนะคะ สำหรับเด่นที่8นะคะแอดเน้นไปที่80นะคะพี่ๆจ๋า82 84นะคะ86 87สายเบิ้ลอย่าลืมนะ88 888ก็มีนะคะพี่ๆจ๋าเผื่อมาตอง คำนวณออกมาทำไมมันเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้นะคะพี่ๆจ๋าเผื่อใครชอบสายเบิ้ลนะคะ แล้วก็89นะคะถ้ามีตัวที่ชื่นชอบเหมือนกันก็ค่อยตามไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะย้ำนะคะว่าแอดให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่มาติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ